น่าเสียดาย มัดรวมนางเอกฟรีแลนซ์งานเงียบ รองานใหม่แบบปังๆ เป็นเรื่องปกติไปซะแล้วสำหรับการตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระของคนบันเทิง บางคนเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์งานแน่นสุด แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางรายก็น่าเสียดาย แอบเงียบไปสักหน่อย ว่าแต่จะมีนางเอกคนไหนกันบ้างตามไปดูพร้อมกัน เริ่มต้นที่คนแรกเงียบมากแม่สำหรับสาวมินพีชญา กับการประเดิมผลงานคู่วินเมธวิน แต่สุดท้ายจบไปแบบเงียบๆ แถมยังไร้ข่าวคราวละครเรื่องใหม่ให้ได้ชื่นใจ แต่ไม่ว่ายังไงแฟนๆก็รออยู่นะ เพราะฝีมือเฉียบอยู่แล้ว คนต่อมานางเอกสุดฮอตแซมมี่เคาวเวลล์เปิดตัวกับละครสายรุ้งที่หลายคนคาดหวังไว้ว่าเรตติ้งปังและต้องเปรี้ยงอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายกลับลาจอไปแบบเรตติ้งเบาบาง ถัดมาโมมนชนกที่ประกาศเป็นนักแสดงอิสระ แม้จะมีผลงานต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่มีเรื่องไหนที่เป็น Talk of the Town เลย คงต้องมาลุ้นกันต่อไป อีกหนึ่งสาวไอซ์ปรีชญา แจ้งเกิดจากหนังร้อยล้าน มาชิมลางวิก3ประกบคู่พระเอกปังๆ แต่ล่าสุดก็ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ นับตอนนี้มีละครเปิดกล้องเพียงเรื่องเดียวคือศึกเสน่หาไกลทองชลวันนางวันทอง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงแฟนๆ ก็ยังคงส่งกำลังใจให้กันต่อ รอดูความปังในครั้งต่อไปค่ะ